สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับ Ichiban Kuji Masterlise Extra Extreme Saiyan นะครับ เป็นรางวัล A ก็คือตัว Goku Ultra Instinct ผมสีเงินนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นชุดเดียวกับไอตัว Vegito ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ ที่เป็น Vegito Blue นะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นอันที่เขาเอาไปจับฉลากเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นรางวัล A เลยแหละ ไม่ใช่ล็อต oversea เหมือน Vegito ที่ผมซื้อแล้วก็รีวิวไปนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเอากล่องมาเทียบให้ดูแล้วกัน เนี่ยเห็นไหมกล่องมันหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แบบขนาดอะไรเท่ากันหมด แล้วก็ดีไซน์ใกล้ๆกัน แต่ว่าดูดีๆมันจะไม่เหมือนกันเป๊ะเห็นไหมกล่องมันจะต่างกัน แต่ว่าของข้างในก็คล้ายๆกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปเบจิโต้นะครับ ไอชุดงานจับฉลากอันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะ ไม่พูดซ้ำแล้วกัน ซึ่งมีคอมเมนต์มาบอกผมว่า เฮ้ย พี่เก็บให้ครบทุกตัวเลยดีอะไรเงี้ย เก็บให้ครบทุกอันเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าผมมองว่าผมอยากได้แค่ไม่กี่ตัวอะไรเงี้ย ไม่ได้อยากได้ทุกตัวแบบครบเซตนะครับ ก็คงซื้อตัวที่อยากได้มากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นรอบๆกล่องนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ใกล้ๆเคียงกับตัวเบจิโต้เนาะ แต่เป็น Goku Ultra Instinct แทนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์สีทองแทนนะครับ ก็คือบ่งบอกว่าเป็นล็อต Japan นะเนาะ มาแกะกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ เหมือนเดิมเป๊ะเลย ก็คือแบ่งเป็น สาม ชิ้นเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีตัวฟิกเกอร์ หนึ่ง ชิ้นเลย ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็มีส่วนหัวอีก หนึ่ง ชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีฐานเป็นก้อนน้ำแข็งอีก หนึ่ง ชิ้นนะครับ มันสามารถยืนได้ด้วยตัวมันเองเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ฐานก็ได้นะ ซึ่งผมบอกแล้วมันเป็นข้อดี เพราะว่าถ้าไม่ได้ใส่ไอตัวน้ำแข็งมันเนี่ย ผมว่าตั้งโชว์อย่างนี้มันดูสวยกว่านะครับ ไม่ต้องมีก้อนน้ำแข็งก็ได้นะครับ ความรู้สึกแรกตั้งแต่แกะออกมาเลยนะครับ ก็คือตัวมันใหญ่นะครับ น่าจะพอๆกับตัวเบจิโต้เลยเนาะ เดี๋ยวลองเทียบขนาดกันดูนะ แต่ว่าตัวมันใหญ่แล้วก็หนักแล้วก็งานปั้นค่อนข้างโคตรเท่เลยนะครับ <laughs> ต้องใช้คำว่าโคตรเท่นะ เพราะว่าสำหรับผมแล้วเนี่ย ตั้งแต่ซื้อตัว Goku Ultra Instinct มาหลายๆตัวนะครับ ผมว่าตัวนี้งานปั้นมันดูสวยสุดแล้ว เทียบกับตัวง่ายๆนะ แกนดิสต้าอย่างเงี้ย อ่ะแน่นอนราคามันแพงกว่านะครับ แต่ว่าคุณภาพมันดูดีกว่าแกนดิสต้าเยอะเลยนะครับ งานปั้นงานเก็บรายละเอียดรอบตัวเนี่ย แต่ว่าท่า pose มันคล้ายๆกันนะ แค่ไอตัวนี้มันจะเอียงคอมาด้านหลังหน่อยนะ ไม่เหมือนกับตัวแกนดิสต้าที่มันมองตรงไปข้างหน้านะครับ อืม ท่า pose จะต่างกันหน่อย แต่ว่าก็ยืนนิ่งๆเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้ผมอยากพูดถึงตัวหนึ่งก็คือ Gigantic Series X Plus นะ ไอตัวนั้นน่ะ มันเป็นตัวหนึ่งที่ราคาค่อนข้างแพงมากนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปรีวิวของผมที่เป็น Gigantic Series แต่เป็น Goku Black อะก็จะรู้ว่าตัวมันใหญ่มากเลยนะครับ อันนั้นตัวสูง สี่สิบเจ็ด เซนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวมันใหญ่มากเลย แต่ว่าการเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ย ผมว่าการเก็บรายละเอียดใบหน้าของงาน Gigantic Series มันยังไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วแน่นอน Gigantic Series เนี่ย มันมีตัว Goku Ultra Instinct ผมเงินนี่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมว่านะ การเก็บรายละเอียดของเจ้าตัวนั้นน่ะสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้ตัวที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยนะ แต่ผมว่าเจ้าตัวเนี้ยคือหยิบมาแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าเลยที่ซื้อมานะครับ ก่อนรีวิวรายละเอียดผมขอวัดความสูงมันก่อนแล้วกันนะ ความสูงของเจ้าตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณเกือบ สามสิบสี่ เซนนะ เกือบ สามสิบสี่ เซนนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตัวแกนดิสต้าอันนี้ก็คือจะตัวสูงกว่านะครับ เทียบกับ smsp gogeta ตัวนี้ก็จะสูงกว่าเหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมวางเทียบกับเบจิโต้ที่ผมรีวิวไปตัวนั้นให้ดู เนี่ยมองด้วยสายตาก็น่าจะพอรู้นะว่าขนาดมันใกล้ๆกันนะครับ เหมือนเขาวัดความสูงมาใกล้ๆกันแหละ สามสิบสี่ เซนนะนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ยืนคู่กันได้สวยงามนะฮะ แน่นอนอยู่แล้วเพราะมันเป็นเซตเดียวกัน <laughs> โอเค มารีวิวรายละเอียดรอบตัวกันดีกว่านะครับ ใบหน้าผมว่า ส่วนตัวนะ ผมว่ามันไม่ค่อยต่างกับตัวแกนดิสต้าเท่าไหร่นะครับ แกนดิสต้าผมก็มีนะ แล้วก็รีวิวลงไปแล้วด้วย เออ ผมว่าใบหน้ามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันแค่แบบหันมาค่อนมาข้างหลังหน่อย เห็นป่ะ อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเขาจะทำตรงส่วนที่เป็นแบบตรงลูกตาสีเงินนะ ผมว่ามันค่อนข้างขนาดใหญ่มากๆเลย เห็นป่ะ พอเทียบสัดส่วนกับตัวตาดำนะ ผมว่าตาสีเงินมันใหญ่ เผลอๆใหญ่เกินไปหน่อยนึงอ่ะ สำหรับผมนะ สำหรับผมผมว่ามันทำตามันใหญ่ไปหน่อยนะครับ ตาสีเงินเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับสีผมเลยนะ คือเป็นสีแบบ glitter หน่อยๆนะ เป็นสีเงินแบบเงาๆด้วยนะครับ อืม เป็นสีเดียวกันลงทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงที่ตาด้วย ตรงที่คิ้วด้วยนะครับ แล้วก็ใบหน้าก็จะไฮไลท์ด้วยสีน้ำตาลตรงที่เป็นแบบร่องนะครับ ร่องต่างๆเนี่ย ร่องแก้ม ร่องคิ้วอะไรเงี้ย แต่ว่าจะไฮไลท์ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับ เป็นการกรีดจางๆแทนนะครับ แล้วก็ตัวใบหน้าเนี่ยมีการแบบ ไฮไลท์สีตรงขอบแก้มค่อนข้างน้อยนะ เนี่ยตรงเนี้ย อันนี้คือมันเป็นแสงเงาจากในกล้องนะ แต่ว่าที่ผมมองเนี่ยไม่ค่อยมีไฮไลท์เท่าไหร่เลยนะครับ อาจจะข้างนี้อาจจะเห็นชัดกว่านิดหนึ่งนะครับ แต่ในกล้องก็ไม่เห็นอยู่ดี <laughs> ขอโทษไม่ได้ตัดเล็บ มีไฮไลท์นิดนึงนะครับ ตรงข้างแก้มนะ แต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ คือเจ้าตัวนี้ผมว่างานไฮไลท์สีมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ จะเด่นก็แค่ตรงกางเกงมันนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยๆไล่ดูนะ แล้วก็เหมือนกับตัวเบจิโต้คือเขาจะเก็บรายละเอียดตั้งแต่โคนผมมาปลายผมเลยนะ เป็นแบบขีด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 มาหลายตัวเลยที่เขาจะไม่เก็บรายละเอียดขนาดโคนผมมาปลายผมนี้ อันนี้ก็จะเก็บรายละเอียดเหมือนกันนะครับ เนี่ยโคนผมมาปลายผมเลยนะ งานปั้นใบหน้าก็ค่อนข้างเท่นะ น่าจะดูเรียวๆหน่อย แล้วก็ผมว่า character design มันคนละแบบกับตัวเบจิโต้อะเนี่ยเดี๋ยวดึงใบหน้าเทียบไปดู นี่นะ หน้าของตัว goku Ultra Instinct เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบจิโต้เห็นปะ ผมว่า character design มันคนละแบบกันอะอืม คนละอย่างกันเลย ไม่รู้ว่านักปั้นคนเดียวกันเปล่า อ่ะ ประกอบคืน ต่อไปเป็นส่วนที่ผมว่าเขาละเมียดละไมมากเลย คือลำตัวนี่แหละ ยิ่งกว่าใบหน้าอีกนะครับ เนี่ยการปั้นกล้ามเนื้อคือสวยมากอะ คือเป็น gokou ที่แบบ ค่อนข้าง lean lean <laughs> มากเลยอะแบบ อือหือ เล่นกล้ามได้ขนาดนี้โคตรเทพอะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาปั้นกล้ามเนื้อได้สวยสวยมากอะถ้าเทียบกับตัว smsp gogeta เนี่ย ผมว่าตัวนี้ปั้นกล้ามเนื้อได้สวยงามกว่าเยอะนะครับ ปั้นไหล่ปั้นอะไรเงี้ยค่อนข้างสวยกว่านะ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยไฮไลท์สีเท่าไหร่นะ ที่ผมเห็นนะนะ คือเขาจะไฮไลท์สีตรงที่เป็นร่องกล้ามเนื้อหน่อยๆ ตรงนี้ที่เป็นแสงเงานิดๆหน่อยๆนะครับ น่าจะพอมองเห็นนะเนี่ยตรงใต้หน้าอกหรือว่าตรงที่เป็นแบบร่องกล้ามเนื้อนิดๆหน่อยๆนะยังดีนะที่ข้างหลังก็ยังไฮไลท์อยู่นะ มันไม่ค่อยชัดมากนะ คือตั้งไกลๆอะมองไม่ค่อยรู้ว่ามีการไฮไลท์สีนะครับ นึกว่าแสงเงาด้วยซ้ำนะ แต่ว่าถ้ามองใกล้ๆก็จะเห็นว่ามีไฮไลท์จริงๆนะครับ ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆโอ้อันนี้เลอะ มีเลอะด้วยของผม เอาอีกแล้ว ตรงนี้ไม่ไฮไลท์มืออีกแล้ว เนี่ยคือไฮไลท์มือตรงที่เป็นแบบร่องนิ้วเนี่ยนะ ตรงนี้ไฮไลท์ แต่ว่าตรงที่เป็นแบบหลังมือเนี่ยไม่มีไฮไลท์สีเลย เหมือนกับตัว smsp gogeta เลยครับ ไม่มีไฮไลท์สีเลยตรงนี้ น่าจะมีไฮไลท์นิดนึงอ่ะ อันนี้ไม่มีเลยนะครับ อืม ทำไมเป็นงี้สองตัวแล้วเนี่ย <laughs> นั่นแหละ แต่ปั้นกล้ามเนื้อสวยจริงนะ สวยกว่าตัวแกนดิสต้าอีก แกนดิสต้ามันจะดูแบบตัวป้อมๆหน่อยครับ แบบกล้ามใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าอันนี้มันจะดูเป็นแบบร่างเพรียวกว่า แล้วก็กล้ามเนื้อชัดกว่านะครับ สำหรับผมนะ สำหรับผมนะ นี่ อันนี้คืออีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าเขาปั้นได้สวยงามมากเลย คือกางเกงเนี่ย ใต้ส่วนลำตัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เหนือผ้าโพกเอวเนี่ยนะครับ คือเขาจะปั้นให้เป็นสอง layer คือ layer ของเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยที่มันขาดนะฮะ แล้วก็เสื้อสีส้มที่ขาดนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็มีไฮไลท์สีไหมเนี่ย ทำไมไม่เห็นเลยวะ เออว่ะ ไม่มีไฮไลท์สีเลยมั้งเนี่ย ถ้ามีก็คือมันจางมากเลยนะครับ จนแบบหาไม่เจอเลย <laughs> แต่ผมคิดว่าเขาไม่ได้ไฮไลท์มากกว่าตรงเนี้ยนะ อืม แต่ว่าตรงที่ไฮไลท์แบบเห็นชัดเลยคือตรงกางเกงเนี่ย ทุกคนน่าจะเห็นนะว่ามันจะมีแบบส่วนที่เป็นส้มเข้มขึ้นมาออกไปทางน้ำตาลหน่อยๆนะครับ เนี่ยแบบทั่วเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบส้มสลับน้ำตาลเห็นปะหลายที่เลยนะครับ มีการไฮไลท์สีที่กางเกงเยอะมากเลย ยิ่งตรงตูดเนี่ยเห็นชัดเลยเห็นปะ <laughs> ตรงตูดเนี่ยแล้วก็ตรงที่เป็นไฮไลท์ตรงนี้นะครับ ตรงร่องผ้าเนี่ยนะ แต่ไฮไลท์ไม่เท่างานปั้นว่ะ งานปั้นแม่งสวยจริงอ่ะ แบบเนี่ยกางเกงขาดแบบนี้เห็นไหม ขาดแล้วแบบลึกเข้าไปจนเห็นขาส่วนขานะครับ อืม แต่ขานี่ไม่ค่อยไฮไลท์สีนะ เป็นแบบ plain ๆมากกว่า มีไฮไลท์ค่อนข้างน้อยนะ ผมไม่แน่ใจว่าใช่ตัวแกนดิสต้า gokou Ultra Instinct หรือเปล่า ที่มันมีปัญหาเรื่องที่ผมพูดให้ฟังตอนนั้น คือแบบขามันจะดูโกงๆออกอะน่าจะใช่นะ น่าจะใช่ตัวนั้นนะ คือขาตัวนั้นมันจะมีความโกงออกข้างๆอะคือปั้นสัดส่วนไม่ค่อยดีนะ แต่ผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย ไม่ค่อยนะ เห็นปะ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่เท่าตัวแกนดิสต้าตัวนั้นนะครับ ส่วนรองเท้ารองเท้านี่จะเป็นแบบทำเป็นรอยขีดๆหยักๆนี้เนี่ยนะ ทั่วๆเลยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะ เห็นไหม อันนี้มีเลอะสีนิดนึงนะครับ อืม เอ้ย ไม่นิดนึงนะเนี่ย หลายจุดอยู่นะเนี่ย รองเท้าเห็นไหม ตรงนี้ก็มีเลอะ เลอะ นี่ก็เลอะ มีไฮไลท์สีด้วยนะครับ เป็นไฮไลท์เป็นแบบสีน้ำเงินเข้มตรงที่เป็นข้อเท้านะ ข้างล่างไม่มีอะไร เป็นแบบรอยขีดๆนี้ธรรมดานะครับ ถือว่าโอเค สวย สวยงามนะครับ ลงสีไม่ค่อยเลอะเทอะเท่าไหร่ด้วย มีแค่บางจุดเท่านั้นเองนะ แล้วก็ตัวนี้เขาไม่ค่อยเน้นเรื่องไล่สีเท่าไหร่ จะเน้นแค่ตรงส่วนที่เป็นกางเกงนั่นแหละ ลำตัวไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับแกนดิสต้าที่เป็นล็อต oversea นะ ล็อต oversea นะครับ ที่ผมรีวิวไปนั่นก็เป็นล็อต ดี ที นะ อันนั้นน่าจะมีไฮไลท์สีเยอะ แต่ถ้าเป็นแกนดิสต้า goku Ultra Instinct ที่เป็นแบบล็อต Japan เลยอ่ะ อันนั้นอ่ะยิ่งไม่มีไล่สีอะไรเลย แล้วก็สีค่อนข้างจืดนะครับ อันนี้ฐานใส่ด้านนี้เปล่าวะ ใช่ดิ โอ้ ฐาน <laughs> ฐานไม่อยู่เลยครับ เนี่ยเห็นปะ นี่คือผมบีบแล้วนะ ร่วง ฐานตัวนี้ใส่ไม่ไม่พอดีอ่ะ นี่ใส่ถูกแล้วนะ แต่ว่ามันใส่ได้ไม่พอดีอ่ะ ไม่เป็นไร ตัวมันยืนได้ด้วยตัวมันเองนะครับ อันนี้เสริมนิดนึงนะครับ ก่อนปิดคลิป ผมว่านักปั้นน่าจะคนละคนกันมากกว่าแหละ เพราะว่าอันนี้นะครับ อันนี้คือตัวเบจิโต้ที่ผมรีวิวไปนะ ถ้าดูตัวส่วนกล้ามเนื้อเนี่ย เขาจะปั้นดูไม่ค่อยเหมือนกันนะ นี่เห็นตรงนี้ไหม บนเล็บยาวๆ <laughs> นี่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นว่าเขาจะมีปั้นแบบมีเส้นเลือด มีอะไรเงี้ยนะ เห็นป่ะ ด้านนี้ก็มีเส้นเลือด เห็นไหมครับ เออ แล้วก็การปั้นใบหน้าจะเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าตัว Goku Ultra Instinct ตัวนี้เนี่ย มันจะไม่มีการปั้นเส้นเลือดเลย เห็นปะ มันจะเป็นกล้ามเนื้อแบบลีนๆ เพนๆ มากกว่านะครับ ไม่มีเส้นเลือดให้เห็นเลยทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็การปั้นใบหน้าก็จะเป็นประมาณนี้แทนนะ ซึ่งผมว่าสองตัวนี้น่าจะเป็นแบบคนละคนกันแหละที่ปั้นนะนะ เออ น่าจะปั้นด้วยคนละคนกันนะครับ แต่ว่าคงกำหนดสเกลไว้แล้วแหละว่าให้ปั้นประมาณสามสิบสี่เซนนะอะไรเงี้ยนะครับ อ้อ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากบอกนะครับ ก็คือมันมีตัว figure หลายตัวเลยที่ผม pre-order ไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้มัน delay ออกไปอีกน่าจะหลายเดือนแล้วนะ ดังนั้นผมเนี่ยคิดว่าผมจะทำคลิปลงช่องโดยที่เป็นจะเป็นแบบหลายคลิปเลยที่ผมถ่ายเอาไว้แต่ว่าไม่ได้ลงช่องเมื่อก่อนเนี่ยนะ เป็นแบบ figure ตัวเก่าๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะพยายามทำแล้วก็ลงช่องให้มันแบบช่องไม่เงียบนะครับ มันมีหลายคลิปเลยที่ผมถ่ายไว้แต่ว่าผมไม่ได้ทำเพราะว่าคิดว่าตัว figure ตัวนั้นนะมันแบบ outdate ไปแล้วอะไรเงี้ยมันแบบไม่ได้อยู่ในกระแสเลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำแล้วก็ลงให้ทุกคนดูแทนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวไหนมาเลยถึงผมนะ เออ มีแค่ไอ้สองตัวนี้ที่มานะครับ โอเคครับ ยังไงใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่มาดู บ๊ายบาย